ถ้าเรามีที่สักแปลงหนึ่ง ถ้าปล่อย ทิ้งร้าง มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าให้คนเช่า คนก็ จ่ายในราคาที่ถูก แต่ดูดเอาแร่ธาตุสารอาหารจากแผ่นดินของเราไปเยอะมาก การที่เรา ออกแบบพื้นที่ ทำพื้นที่ ให้มีคุณค่า มีมูลค่ามากขึ้น เป็นสิ่งที่ น่าทำ ใครมีที่ ที่ปล่อยทิ้งร้าง สมควรที่จะต้อง จัดการนิดหน่อย ถ้าเรารู้วิธีการจัดการที่ดี ค่าใช้จ่ายก็จะน้อยลงที่แปลงนั้นก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้นมหาศาล ช่วงนี้ เป็นช่วง ใกล้ฤดูร้อน เป็นช่วงที่ใกล้ ฤดูฝนที่กำลัง ใกล้เข้ามา มันเป็นช่วงที่เราควรจะต้องเตรียมตัว ถ้าเราจะปลูกต้นไม้ปลูกไม้ผล เราควรจะต้องเริ่มเพาะต้นกล้าตอนกิ่งหรือหาต้นกล้าตอนนี้ ถ้าเรา จะ เริ่มลงทำงานในที่ของเรา เราก็ควรจะมีการออกแบบที่เสร็จเรียบร้อยแล้วและก็เตรียมพร้อมที่จะทำโครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างพื้นฐานที่จะต้องรีบทำก็คือการขุดสระ ถ้าเราขุดสระได้ คิดถึง การขุดสระการที่จะเก็บน้ำในที่ของเราให้มากที่สุดได้อย่างไร คิดถึงการขุดสระ คิดถึงการวางแผนที่จะปลูกอะไรบ้าง จะปลูกตรงไหน นี่คือช่วงเวลาที่เราจะเตรียมตัว ถ้าฝนตกแล้วเราทำไม่ทัน เพราะว่าถ้าฝนตกลงมา น้ำนองแล้วเนี่ยเราจะไปขุด อะไรไม่ได้ และถ้าฝนตกแล้วดินแฉะแล้วเนี่ย ปลูกต้นไม้ไม่โตและพอเจอแล้งก็จะตาย การเริ่มต้องเริ่มก่อนฝนให้ได้ ก่อนฝนที่เหมาะสมก็คือเริ่มเดือน พฤษภามิถุนา อย่าให้เลยมิถุนา มิถุนาคือเดือนสุดท้ายที่เราควรจะเริ่มลงมือไปทำ ไม่งั้นมันจะสายต้องรอปีหน้าปีต่อไปนั่นหมายความว่ามันก็จะช้าออกไปอีก การที่เรามาเริ่มออกแบบเริ่มวางแผนที่จะ ทำให้ที่ของเรามีน้ำมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมีอะไรต่างๆ เติบโตขึ้นมา เพื่อ ให้เราได้ผลประโยชน์อย่างสูงสุด โดยที่เราจะต้องทำงานน้อยลงน้อยลงน้อยลง นี่คือสิ่งที่เราควรจะทำเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าเราออกแบบดี วางแผนทำงานดี ต้นทุนมันจะถูกมาก แต่ผลตอบแทนมันจะสูงขึ้น ดังนั้น ช่วงนี้คือช่วงเวลา ที่เราจะต้องรีบเตรียมตัว เตรียมต้นไม้ เตรียมต้นกล้า แล้วก็เตรียมวางแผนที่จะขุดสระทำถนนทำคลองทำอะไรต่างๆ ที่เราอยากทำในที่ของเรา การวางแผนที่ดี ทำให้ทุกอย่างโตดีง่ายเร็วและราคาถูก แต่ถ้าไม่วางแผนเลยปลูกมั่วไปหมด แต่เวลาเราจะมาทำนั่นทำนี่ เราก็จะมีปัญหาว่าเราต้องขุดต้นตรงที่มีต้นไม้ที่โตดีที่สุดเสมอ ฉะนั้น ช่วงนี้คือช่วงที่ต้องรีบทำครับ ถ้าหากว่าใครไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะออกแบบยังไง เราจะมีคอร์สออกแบบ ที่พันพันยโสที่ยโสธร วันที่3 ถึง 6 มีนาคมนี้ สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ ติดต่อเข้ามาในเพจของพันพันยโสได้ ฉะนั้น คอร์สนี้ จะเป็นคอร์สเพื่อเปิดโอกาสให้คนที่ยังไม่มั่นใจ ยังไม่รู้ว่าจะออกแบบยังไง ได้มาเรียนรู้การออกแบบการวางแผน เพื่อที่จะไปเตรียมตัวให้ทันฤดูกาลนี้ และมันจะได้ไม่สายเกินไป วันที่3 ถึง 6 มีนาคม ที่พันพันยโสสำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนสำหรับคนที่คิดไม่ออกว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ก็ มาเรียนรู้ร่วมกันได้ เข้าไปดูรายละเอียดได้จากพันพันยโสครับ